กลับมาต่อกันที่เรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทีมข่าว Hit News ของเราได้นำเสนอกันมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะครับที่ชุมชนกุนนทีเขตดินแดงนะครับก็ได้ร้องเรียนกับเรามาในเรื่องของสะพานทางเดินคอนกรีตที่ไม่มีรั้วกั้น และไฟทางส่องสว่างไม่เพียงพออีกด้วยครับ หลังจากทีมข่าวได้ไปตรวจสอบและพูดคุยกับนายบัญชาสุทิน ประธานชุมชนกุนนที พบว่าประชาชนส่วนใหญ่อยู่กันค่อนข้างแออัด เส้นทางหลักที่ใช้สัญจรยังขาดในเรื่องของไฟทางส่องสว่าง และสะพานทางเดินริมคลอง ยังขาดรั้วกั้นฝั่งที่ติดคลอง ก่อนหน้านี้ไม่นานเคยมีคนในชุมชนพลัดตกคลองเสียชีวิตไป2ราย อีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านร้องเรียนมานะครับก็คือเส้นทางเชื่อมระหว่างชุมชน ไปยังตลาดห้วยขวาง ที่เปลี่ยวและไม่มีไฟทางส่องสว่าง ที่ผ่านมานะครับก็เคยเกิดเหตุฉกชิงวิ่งราวบ่อยครั้ง มีผู้เสียหายนับ10ราย ชาวบ้านบอกว่าเวลาที่เกิดเหตุชิงทรัพย์จะเป็นช่วงเช้ามืดเป็นส่วนใหญ่ครับ ที่ผ่านมานะครับก็ได้เคยร้องขอไปทางสำนักงานเขตดินแดง และสถานีตำรวจในพื้นที่ให้มาดูแล แต่ก็ยังไม่ได้รับการดำเนินการแก้ไขแต่อย่างใด จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาดูแลโดยด่วนครับ
ช่วงเช้าๆเนี่ยจะมีเด็กนักเรียนเดิน นะฮะแล้วก็ผู้สูงอายุเดินไปตลาดไปอะไรเงี้ยครับ ก็มันจะเกิดเหตุบ่อยมีการตกน้ำถึงก็เสียชีวิตก็หลายรายแล้วนะครับก็ วอนขอนะครับอยากได้มากรั้วกับไฟนะครับจุดด้านนี้นะฮะที่เป็นมุมมืดนะครับเวลากลางคืนเนี่ยการสัญจรไปมาเนี่ย ก็ทำให้เกิดการ ชิงทรัพย์บ่อยครั้งนะฮะ ก็ไอ้ต้นไม้ก็อาจจะมีส่วนด้วยเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมืดครึ้มนะฮะก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยลงมาดูแลหน่อยนะครับ